ถามหน่อยดิ เศรษฐกิจแย่จะตายยังชอบพูดเรื่องคนอื่นแหม พวกไร่ขิงนี่ก็เหมือนเนี่ย แต่ละราย ชอบกันนักหนาพอรู้ว่าเด็กผู้หญิงคนไหนหนีตามผัวสักคนแล้วไม่นอนแล้วกลางคืนกลางดึก ได้ไม้ไผ่คนละอันเดินลากตามยาวถนน ทำไมก็จะฉอยดวงอาทิตย์ให้สว่างเร็วๆจะได้พูดเรื่องคนอื่น พอพอคนที่นี่ก็ไม่พูดอย่ารู้นะ กูรู้ปีนะ นี่เออทีนี้ลูกเราตามผัวก็ไม่เดือดร้อนเคย เออจริงคนเราอย่าไปคิดมากมาย ทีนี้ลูกเราถึงตามผัวก็ได้ผัวรวยเว้ย บอกให้รู้เจ้าลูกกูถึงตามผัวก็ได้นายร้อย แม่มาโม้ลูกเขาได้นายร้อยกูเห็นเขาลือกันแถวบ้านว่าลูกมึงได้กับนายสิบไม่ใช่เหรอนายสิบสิบคนแล้วไม่ร้อยนึงเหรอ
คือไม่ความว่านำประชาชนให้ไปพบกับตีทุก นี่ก็เขาแข็งอยู่นู่นไม่ทุกข์ก็รอดักเดียว ไปไหว้อะไรไม่ใจไปยาเก้าก็ได้ ผมแรงเพ้อปฏิวัติแรงอยากกับนายนู่นนู่นนี่ เวทนาแม่เจ้าพระคุณ คนเป็นผู้นำไม่ใช่คนเหมือนเธอได้ด้วยคนเป็นผู้นำมันต้องรู้จักคำว่าเสียสละแต่รู้จักไหมคำว่าสละคืออะไรรู้จักคืออะไรสละคล้ายๆกับลูกคำอ่า เฮว่าสละเยอะดีว่า ไม่ใช่สละนั้นสละอินโดนกรอบเออ สละที่พอพูดนี่ไม่ถึงว่าการให้เขาใกล้เพ่แล้ว ให้รถปลูกก็ดูปลูกแจกปลูกให้ อย่าเล่งว่ากูเครียดปลูกเรากูก็ใจจอบกันตึน ทำพอได้ไทยตั้งแต่ได้เป็นเจ้าอาลาวัด เฮ้ยแม่พอได้ได้ไงที่ถ้ากูจัดกับไม้เท้าได้จ้าเปรตไปเลยจัดมาลองแล้วจะจัดมาลองแล้วแต่กูจับต้มจุ่มได้ต่อเบอร์ยินเนี่ย ลองแล้ว แม่เอ้ยแม่หิวไม้เท้าอีกหนึ่งโบยไตแล้ว นูผู้ใหญ่แววหิวเอ็มยังไม่แรงตีน ผู้ใหญ่แววหิวเอ็มเออเอ็มที่บอกหิวเอ็มรอยไม้โบนั่งนี่ แต่ตึนบางยุ่งวะ น้ำรำคาญหนักหน้า พี่หนุ่ยนี่ก็แปลกทะเลาะกันได้ทุกวี่ทุกวันกับอาจารย์ทำไมอะครับพี่เรามาศึกษาวิชาธรรมะผมเปรียบเสมือนท่านอาจารย์เป็นเจ้าบ้าน
อยู่ในวัดเราบ้านไหน
ก็ต้องให้ความเคารพคนที่เขาอยู่ก่อน
ไม่เกี่ยว
กูก็ไม่รู้แต่รบกูรบบ่อยจริงเป็นปัญหา คว้าใจเลยตะลุก นายนู่นนุยตั้งแต่มาอยู่ในวัดนี้กับพอมันไม่เคยไหวเลย ใช่ไม่ไหวอะกับปลาครัน ใช่ไหว้พระก็ไม่ใจเคยเคยได้เหรียญทอง ฮะอำแรงเปรตอยู่ปะนั้น ใช่ครานกู มึงจะกูได้ไหว้พระไม่เคยเคยได้เหรียญทองแล้วไหว้พระโนเหรียญทองนั่นเป็นโบว่ายน้ำได้ปีหนึ่งได้เหรียญ โอลิมปิกมั้งเอเชียนเกมมั้งพอได้ก็ลุยเราไหว้พระได้เลย ไหว้พระไม่ใช่เขาไหว้เอาเหรียญทองกันเขาไหว้เผื่อพยุงศาสนาไหว้เผื่อการเคารพ เขาไหว้ปลาเรื่องไหว้ปลาเรื่องบอกไหว้ปลากูเจอวอนมาตั้งแล้วกูกราบสักวันไม่ดีวะ อันนั้นนะ ให้มันศาสนา